ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับ BLG Channel กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะพาทัวร์บ้านของเรา ไปทัวร์กันดีกว่าฮะ มีเพื่อนๆนะคะ ขอมาว่าเมื่อไหร่จะทัวร์บ้านสักที ภาพดูมัวมัวไหม ใช่ มัวมากนะคะ นี่ ก็ไปต่อ เราก็จะไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเข้าสู่ห้องแรกของเรานะคะ ไป ไปเลย ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมารีวิวข้างนอกต่อ ฮัลโหล
สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะพาไปรีวิวบ้านนะครับ
ทัวร์บ้านนะคะ คุณไกด์บอกเดี๋ยวคุณไกด์จะพาทัวร์ข้างบน คุณไกด์จะเล่นเกมค่ะดู ไป ตรงนี้นะคะก็คือที่ถ่ายทำกล่องไรเอ่ยยังอยู่นะ นี่
กล่องไรเอ่ยยังอยู่ ไปรีวิวข้างบนก่อน ห้องครัวก่อน
นี่นะคะก็คือเวลาไนท์กับไกด์ถ่ายกันสองคนก็จะมานั่งอยู่ตรงนี
แต่เมื่อกี้พี่นายนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
้ ใช่ค่ะ เพราะเวลาไนท์อยู่คนเดียว ไนท์รีวิวคนเดียวไนท์ก็จะรีวิวตรงนี้นะคะ
นี่นะครับคือ
ไป ไปต่อ
ลูกทั้งหมดครับ
และนี่ก็คือ
บาร์บี้ของคุณไนท์
ไอ้ที่จริงมันมีเวอร์ action เยอะมากเลยนะ เดี๋ยววันหลังจะมาแกะให้ดูนะคะ
นี่นะครับ นี่นะครับคือ
ต่อไป
ที่ออกกำลังกายของป๊ากับแม่ครับ และนี่ก็คือ
อันนั้นคือโต๊ะทำการบ้านนะคะ ดูดีๆ แต่ไม่ค่อยได้ทำการบ้านสักเท่าไหร่
นี่ก็คือ
และนั่นก็คือ
ให้ดูครับผม นี่ครับ
โต๊ะบอลนะคะ
ไปครับ นี่ก็คือ
แล้วก็ต่อด้วยห้องครัว
ห้องครัวของผม
นี่คือปลามังกร
ปลาจีนนะครับปลาจีน
โตโต้
โตโต้โตโต้
ปล่อยมัน
นี่นะครับ
ตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะคะ
อยู่ได้
ก็เลยกั้นตรงนี้
ใช่ครับนี่ครับคือตู้เย็นของเรา
โต๊ะครัวนะคะ ไม่มีอะไรกินเลย ไปเถอะ
หาของกิน
นี่ก็คือห้องครัวของเรานั่นเอง วู้ฮู้เวียนหัวไหม นายว่าเวียนอะไป คุณไกด์ได้ของกินแล้วนะคะ
โอเคครับ วันนี้ผมได้ของกินเป็นวุ้นครับ เป็นวุ้นน้ำ
ไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
อร่อยไหมครับ
ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่รีบไม่ร้อนอะไรนะคะ แล้วก็จะไปเรื่อยๆของเรานะคะ นี่คือตู้โชว์
ของเล่น ของเล่น
ตอนแรกเป็นตู้โชว์นะคะ ตอนนี้เป็นตู้ของเล่นแล้ว
นี่คือห้องย่าผมครับ
นี่ ไป นี่คือขึ้นไปข้างบนแล้วตรงนี้ก็เป็นที่เก็บที่
ของเล่น
เยอะมากนะคะ ไม่อยากให้ดูมากนะคะ นี่ก็คือส่องลงไปข้างล่างได้ แล้วก็ขึ้นไปอีกรู้สึกเหมือนจะมีแม่บ้านอยู่ข้างบนด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ นี่ก็คือขึ้นไปนะคะส่วนนี้ก็เป็นตู้เย็นเข้าห้องนอนดีกว่า ทาดา เบดรูม ไปต่อนะคะแล้วตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำนะคะเดินเข้าไปตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องกระจก เป็นตัวเครื่องแป้ง แล้วก็ต่อด้วยห้องของคุณไกด์นั่นเองนะคะเดี๋ยวให้เจ้าของห้องมาเปิดดีกว่า ทะลึม
ปุ่งปุ่ง
<laughs> ไม่มีอะไรนะคะอันนี้จริงเรานอนกันตรงนี้นะคะสองคน นี่สองคนแต่ว่า ทีวีโดนแย่งชิงนะคะก็เลย ไม่ได้นอน นาฬิกายังอยู่ยังเดินด้วยนะคะ ต่อไปก็คือห้องใน ที่พ่อสร้างเอาไว้นะคะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ นอนนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะแยะ ค่ะนี่
นี่ดูครับผมจะโชว์อะไรให้ดูครับ
แล้วตรงนี้ก็คือห้องน้ำเดินเข้าไปตรงนี้
ผมจะโชว์อะไรให้ดูครับ จอเล็บโจ เล็บโจ
ไปกลับ
นี่ก็คือ
เล
มิสเตริโอนะครับเป็นมวยปั้มครับ
<laughs>
พอเวลาผมเครียดผมจะมาต่อยมันครับ
มันแบนไปหลายรอบแล้วนะคะต่อไปก็คือข้างนอกนะคะ เป็นแบบว่าโรงรถนะคะจับ
เออครับ
ไป ตรงนี้ก็คือศาลานั่งเล่นชิวๆ
ให้ดู บ้านเราก่อนครับ
ดูแล้วนะคะเพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้ว
เนี่ยครับตรงนี้ครับให้ดูเลยครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ไกลๆนะคะนี่นะคะก็คือบ้านเต็มตัวไปต่อ
นี่ก็คือสนามใหญ่ครับ เอาไว้เตะบอลเป็นโกอะไรกันได้
และนั่นก็คือแม่บ้านของเรานะคะ
พี่เดี๋ยวครับ
ส่วนนั่นก็คือลีโอ พันผลิตบาลู ส่วนนี้ก็คือแป้นบาส แล้วก็ห้องสนุก
ดูครับเป็นห้องที่แบบชิลมากที่สุดแล้วนะ
แต่ร้อนมากนะคะนี่โอเคไป
โอเคมีที่ออกกำลังกายด้วย
แล้วก็ห้องโปรดของคุณพ่อของเรานะคะ นั่นก็คือห้องมอเตอร์ไซค์นั่นเอง
ไม่รู้ว่าขั้นร้อน
แต่ว่าเขาล็อกอยู่นะคะ เพราะว่ามีแต่คนชอบมาแอบหยิบ นี่เลย เครื่องมือไปซ่อมรถไปต่อเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสให้ดูจ้ะ แล้วนั่นก็คือรถนี่นะคะ เห็นไหม
อีกสองคันแม่เอาไป
ใช่ครับ
ที่อันนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะใส่รูปไว้ให้นะคะว่าเป็น สีอะไรเป็นยังไงและนี่ก็คือสองคัน ต่างๆนานานะคะ นี่นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ข้างหลังบ้านแฟนต้า แฟนต้า
นี่นะครับ เป็นหมาพันธุ์
น่ารักที่สุดเลยจิ๊ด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 
จิ๊กนั่งลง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 
มันไม่นั่งนะคะ มันเห็นกล้องไม่ได้ไป
กินครับ
มาเร็ว ไปแล้ว
ไปแล้ว เร็วครั้งเดียวนะครับไปแล้ว
<laughs> ต่อไปนะคะนี่ก็คือบ้านและหลังบ้านก็ไม่มีอะไรนะคะนอกจาก
นี่นะครับผมจะโชว์
เป็นแค่กรงหมา
วิธีการเทพครับ
แย่
นี่นะครับ ดูนะครับการปา เสียงของผม ฟิวเค้กมากเลยครับ
<laughs> ไปครับ
แล้วก็ขอติดตามช่อง OP Channel AR ด้วยนะครับเป็นเพื่อนสนิทของผม เป็นไงกันบ้างคะมาพบเป็นไง
กับการรีวิวและพาทัวร์ บ้า
และรีวิวซากุช
น ฝากติดิตามรีวิวสกุชชี่ในคลิปที่แล้วด้วยนะคะ หนูพูดง่ายๆว่าลงพร้อมกัน2คลิปเลยก็ได้นะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ